ที่ศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่ 33 สนามกอล์ฟล้านนา ได้มีการจัดกิจกรรมงานแถลงข่าว กิจกรรมคลินิกฟุตบอลระดับภาคภาคเหนือ โครงการ The Match Football Clinic โดยมีพลเอกเจนคีรีทวีป ประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกธงชัยเทพารักษ์ รองประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ นายมนตรีหานใจนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ นายชัยพรแก้ววิวัฒน์เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ นายสงศักดิ์คำดีรุ่งริรัตน์ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 5 นายสาธิตบุญทอง กรรมการกีฬาแห่งประเทศไทย และนายก่อพงษ์นำบุญจิต ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ร่วมแถลงข่าว มีคณะกรรมการสมาคมกีฬาเจ้าหน้าที่กกท.เชียงใหม่ และผู้แทนหน่วยงาน แขกผู้มีเกียรติ น้องๆเยาวชนและสื่อมวลชน เข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าว โดยโครงการ The Match Football Clinic ที่ทางกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับบริษัท Fresh Air Festival จำกัด และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อมอบกิจกรรมพิเศษนี้ให้กับเยาวชนได้มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์ จากนักเตะระดับตำนานจากสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมกับโค้ชระดับ licensed ซึ่งได้รับรองรับมาตรฐานโดยบริษัทสปอร์ตไทยบาวาเรีย ฟุตบอลจำกัด มาร่วมลงสนามถ่ายทอดทักษะฟุตบอลให้กับเยาวชนอย่างใกล้ชิด โดยกำหนดจัดขึ้นทั้ง 4 ภาคของประเทศ ส่วนในภาคเหนือพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นวันที่ 24 มิถุนายนนี้ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี